นะครับ ต้นตอนะครับมันเริ่มยังไงครับเริ่มตั้งแต่แอดมิน นะกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ผู้สนับสนุนนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะกลุ่มเนี้ยกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนเนี่ยเขาจะสนับสนุนนายสิทธาเบี้ยบังเกิด นะเราเข้าไปก็จะเห็นกิจกรรมของนายสิทธาเยอะแยะมากมายมีชื่อสิทธามีอะไรต่างๆนะ นะนะครับมีคนอ่าอ่า นะแอดมินเพจนั้นคนหนึ่งนะฮะก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันนะนะเอาเราพูดคร่าวๆนะครับ ก็มีการโพสต์ว่าคดีที่ปาจีนพิพากษากลับ นะนะจำสามเดือนไม่รอทนายตั้มทำเรื่องประกันตัวสู้ต่อในชั้นฎีกาอันนี้ก็มีการ โพสต์ โดยแอดมินกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน นะครับนะก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าเป็นใครอะ ตอนนี้ข้อมูลต่างๆก็คุณอัจฉริยะได้ส่งให้กับพนักงานสอบสวนแล้วและแจ้ง ผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วอันนี้ข้อแรกโพสต์ว่า ทนายตั้ม นะโดนจำสามเดือนก็คือจำคุกสามเดือนไม่รอตอนนี้ทำเรื่องประกันตัวอยู่อันนี้เริ่มแรก ต่อมานะครับ มีโพสต์จากเพื่อนสนิทของนายสิทธาโพสต์ข้อความว่า นะครับ ได้ข่าวว่าเกมแล้วหรือเพื่ออ่าได้ข่าวว่าเกมแล้วหรอเพื่อนน่าสงสารจังไม่ได้สงสารมึงนะห้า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 นะครับ นะครับเนี่ยฮะเป็นเพื่อนสนิทของนายสิทธาก็ขออนุญาต ไม่เอ่ยเอ่ยชื่อนะฮะส่งข้อมูลให้พนักงานสอบสวนแล้วเช่นกันโดย คุณอัจฉริยะ อันนี้เป็นเป็นเพื่อนสนิทกับ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดโพสต์นะครับ ไทม์ไลน์ต่อมาครับ นายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำข้อความจากกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนก็ที่สนับสนุนทนายสิทธาไป โพสต์ที่เพจ นะ ชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมเพราะเข้าใจว่าเป็นความจริง เนื่องจากนะแอดมินคนนี้ นะแอดมินของกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนคนนี้สนิทสนมกับ นายสิทธานะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นอ่าเป็นความจริงนะครับก็เลยเอาไปอะไรโพสต์นะครับโดยไม่รู้ว่าเป็นข่าวปลอม นะครับหรือข่าวที่เขาเรียกอะไร นะ โพสต์ขึ้นมาวางงานหรือวางกับดักไม่รู้นะครับ ไทม์ไลน์ต่อมาทนายคลายทุกข์แชร์โพสต์จากเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมาที่เพจทนายคลายทุกข์ก็แชร์มานะครับผมแชร์มาใส่ครับแคปชั่นสั้นๆนะครับนะแชร์มาเพราะเข้าใจว่า นะ ที่คุณอัจฉริยะโพสต์นั้นเป็นความจริง นะครับก็แชร์มานะครับไทม์ไลน์นะนี่เข้าใจนะ ต่อมาครับ นะครับ นายสิทธา นายสิทธานะ นะแคปภาพจากเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมและส่งข้อความเข้าในกลุ่มไลน์ผู้สื่อข่าว ข่าวทนายประชาชนซึ่งมีนายสิทธานายสิทธาอยู่ในกลุ่มนี้ นะ นะ นะแคปภาพที่นายอัจฉริยะโพสต์นะครับที่ว่าติดคุกสามเดือนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะฮะ แล้วนายสิทธาโพสต์ข้อความในกลุ่มผู้สื่อข่าว ทนายประชาชนนะครับว่า นะแจ้งเวลาแถลงข่าวที่สภ.กระทุ่มแบน โดยไม่แจ้งว่าข้อความที่นายอัจฉริยะโพสต์นั้นเป็นความจริงหรือความเท็จคือไม่บอกอะนะครับ นะฮะ นะครับพร้อมกับอ่าอะไรนี่กันนะ นะนะครับ นะครับรู้อ่าพร้อมข้อความนายสิทธาขอบคุณผู้สื่อข่าว นะและเดี๋ยวจะแถลงข่าวที่สภ.กระทุ่มแบนนะครับอันนี้คือนายสิทธาแจ้งผู้สื่อข่าวนะ นะครับนะโดย นะครับ โดยไม่บอกว่าคดีของตนเนี่ยชนะหรือแพ้นะครับนะครับ ต่อมานายสิทธาถ่ายทอดสดทาง YouTube นะช่อง ทนายตั้มสิทธาและแจ้งว่ากำลังไปดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะและทนายเดชาผิดพรบคอมและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาที่สภ.กระทุ่มแบน นะครับนะนะครับ นะครับนะก็ไปแจ้งความผมกับอัจฉริยะว่าผิดพรบคอมหมิ่นประมาทนะครับเอาว่าไปโดยแจ้งคุณอัจฉริยะถ้าจำไม่ผิดหนึ่งกรรมทนายเดชาสามกรรมนะครับคือกระทำความผิดสามครั้งนะ นะฮะ นะครับแจ้งพนักงานสอบสวนนะครับ ไทม์ไลน์ต่อมานะครับหลังจากนั้นอัจฉริยะนะเอ่อไลฟ์สดทาง Facebook ชมรมช่วยเหลือเหยื่อและก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ แอดมินกลุ่ม นะ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนคนหนึ่ง นะที่ใกล้ชิดกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่สภ.พระประแดง ว่านำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ จนทำให้นายอัจฉริยะหลงเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแล้วนำไปโพสต์ที่เพจชมรมและมีการแชร์ไปยังเพจทนายคลายทุกข์และเพจอื่นๆคดีนี้ปัจจุบันอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน นะเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด นะครับซึ่งนายอัจฉริยะแจ้งผมว่าน่าจะมี หลายคน นะครับนะก็เห็นว่า ข่าวเท็จว่านายสิทธาโดนศาลอุทธรณ์ภาคสองจำคุกสามเดือนโดยนะไม่รอการลงโทษนั้นมาจากแอดมินเพจ คนหนึ่งของเพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนก็คือเพจที่สนับสนุน นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆว่าอัจฉริยะเอาข่าวปลอมมาโพสต์ นะครับเดชาแชร์ข่าวปลอมรู้ทั้งรู้ว่าเป็นเรื่องปลอมไม่ใช่นะครับนะนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะครับแล้วก็ให้ดูตอนจบนะครับว่าคดีนี้จะเป็นอย่างไร นะผมยึดหลักคำสอนของพุทธทาสภิกขุถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับเพราะฉะนั้น นะนายสิทธาดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะและผมก็ยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่ต้องห่วงครับส่วนคุณอัจฉริยะก็ไปแจ้งความแอดมินเพจคนหนึ่งแล้วที่ นะนายอัจฉริยะเข้าใจว่าเชื่อว่าโพสต์ข่าวเท็จ นะวางยาวางกับดัก ให้อัจฉริยะไปงับเหยื่อผมก็ไปงับไปด้วยนะฮะอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษนะ ทุกพี่น้องประชาชนและ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ที่ นะเปิดช่องให้คนอื่นเข้ามาเล่นงานเราได้ แล้วก็ต้องขอโทษนายสิทธาเพราะเรื่องนี้เราไม่ทราบว่าผลคดีเป็นอย่างไร และนายอัจฉริยะเป็นโจทก์แต่ไม่ได้ไปศาลไม่ได้ไปฟังคำพิพากษา แล้วก็ไม่ได้ส่งทนายไปด้วยนะก็เลยไม่รู้ผลคำพิพากษา นะครับอันนี้เข้าใจนะไม่ใช่ว่านายอัจฉริยะรู้ผลคำพิพากษาว่าแพ้คดีแล้วไปโพสต์ว่า ทนายสิทธาติดคุกอันนั้นก็เป็นการนำเข้าข้อมูลเท็จนะครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้ นะครับนี่แหละครับ กระบวนการเกี่ยวกับเรื่องข่าวปลอมเนี่ยมันมีที่มาที่ไป นะครับนี่ผมอธิบายคร่าวๆว่าเราไม่ใช่เอาข่าวเท็จมานะมันเริ่มโพสต์จากผู้สนับสนุนนายสิทธาก่อนก็คือแอดมินเพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนเป็นคนเริ่มต้นโพสต์ข่าวปลอมก่อน วางกับดัก นะหลังจากนั้นเนี่ยนะมันถึงมาถึงอัจฉริยะมาถึงผม นะเราก็เหมือนตกเป็นเหยื่อ นะของข่าวปลอมนะครับ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังคือเดี๋ยวนี้วิธีการเนี่ยนะสร้างข่าวเท็จข่าวปลอมบางทีนะสร้างจาก บุคคลที่ต้องการจะสร้างนะผมก็ไม่อยากจะพูดว่าเป็นใครเพราะตอนนี้เรื่องอยู่ที่ตำรวจแล้ว นะทำข่าวปลอมทำอะไรขึ้นมานะฮะ นะครับแล้วเสร็จแล้วก็เป็นไงคนอื่นก็เอาไปแชร์ไอ้คนที่โพสต์ก็เป็นไง นะไม่ต้องรับผิดชอบแล้วลบไปของผมเราก็ลบแล้ว นะนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อนายสิทธาไปแจ้งความผมกับอัจฉริยะนั้นนะครับก็เป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายก็ว่ากันไปนะแต่ผมก็ นะปล่อยให้นายอัจฉริยะ เขาดำเนินการตามกฎหมายนะฮะแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับก็ก็ว่ากันไปครับผมไม่ได้อะไรต่างๆนะฮะก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม สิ่งไหนทำผิดพลาดไปเราก็ว่ากันไปแต่คดีนี้ผมไม่ได้มีเจตนา ผมแชร์ข่าวจากอัจฉริยะมาหรือไลฟ์สดผมก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันติดคุกจริงๆนะเนี่ย นะเพราะใครจะไปคิดล่ะครับแอดมินเพจที่สนิทกับนายสิทธานะครับคนเนี้ย จะไปโพสต์ข่าวเท็จมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะก็แสดงว่ามันต้องเป็นเรื่องจริง นะนะเขาโพสต์เป็นเรื่องเป็นราวแล้วยังมีเพื่อนสนิทนายสิทธาบอกเฮ้ยเกมแล้ว นะเออเกมแล้วเหรอเพื่อนอะไรเงี้ยนะมันหลายๆอย่างมันก็ทำให้เป็นเรื่องจริง ใครจะไปคิดว่ากลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนจะไปโพสต์ข่าวเท็จนะ <laughs> ไม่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 เคยคิดคาดคิดมาก่อน ไม่ไม่คาดคิดว่ากลุ่มนี้ จะนำเรื่องความเท็จมาเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็เป็นลักษณะความเท็จที่ใส่ร้าย ทนายตั้มหรือทนายสิทธาเพราะอะไรเพราะเขาเป็นพวกเดียวกัน เป็นคนสนับสนุนทนายสิทธาไม่น่าเชื่อว่าจะโพสต์ว่าเออทนายตั้มติดคุกอะไรเพราะมันเป็นเรื่องร้ายแรงไง นะเราก็เชื่อสนิทใจ นะนี่คือกระบวนการที่ว่านะสร้างข่าวเท็จขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากเดชาไม่ใช่เกิดจากอัจฉริยะ เราคือเหยื่อของโซเชียลมีเดีย นะเราไม่เข้าใจว่ากลุ่ม นะ Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนซึ่งสนับสนุนทนายสิทธาเนี่ยจะทำเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคม นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแถลงข่าวเลยนะครับอันนี้เล่าให้ท่านฟังว่าเราไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่อยู่ดีๆโอ้โพสต์ใส่ร้ายหลอกลวงอ่าลวงโลกอะไรแบบที่เขาว่าไม่ใช่เราเราไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้น นะครับอายุเราก็มากแล้วสองคนนะฮะ นะครับเราเราไม่เราจะทำไปเพื่ออะไรไม่ได้อะไร นะครับ นะถ้าเราอยากจะวิพากษ์วิจารณ์ทนายสิทธาหรืออะไรเราก็มีเรื่องอื่นเยอะแยะมากมาย ที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์เราไม่ต้องถึงขนาดต้องไปเอ่อทำข่าวปลอมว่าเขาติดคุกอะไรไร้สาระแล้วเราก็ไม่คิดว่า แอดมินเพจกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนจะกล้าโพสต์ข่าวเท็จ ในทางที่ทำให้ทนายสิทธาเสียหายเราก็ไม่เชื่อเราก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงเขาพูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยคุกสามเดือนไม่รอรอประกันตัวอยู่โอ้โหเรื่องแบบนี้มันไม่มีใครเข้ามาเล่นกันนะ นะนะครับ นะมีหลายคนถามว่าทนายสิทธาเขาไปรู้เห็นกับเรื่องการโพสต์ข่าวเท็จหรือไม่ก็ตำรวจเขาต้องสืบสวนว่ารู้เห็นหรือเปล่า ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจฝ่ายสืบสวนซึ่งคุณอัจฉริยะเขาประสานผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว ว่าทนายสิทธารู้เห็นเกี่ยวกับพวกนี้ไหม นะครับ นะเข้าใจไหมเราก็ไม่รู้ว่าสิทธาเขาเกี่ยวข้องกับไอ้คนที่โพสต์ข่าวเท็จไหมว่าเขาติดคุกสามเดือนเนี่ย นะแล้วประกันตัวอยู่เนี่ยนะเราเราไม่ทราบ นะเออสิทธาก็บอกว่าอะไรเราจะโพสต์จะไลฟ์สดทำไมเราไม่ตรวจสอบไปตรวจสอบที่ไหนแล้วมันไม่มีข้อมูลตรวจสอบ นะเพราะสิทธาก็ไม่ได้มามาโพสต์แจ้งผลคำพิพากษาให้สังคมทราบเนี่ย นะ เอฟ ซี เขาโพสต์เราก็ต้องเชื่อเพราะที่ผ่านมาเขาก็โพสต์มันก็เป็นเรื่องจริง ก็ไม่คิดว่า นะเขาจะทำอะไรแปลกๆแบบนี้แอดมินเพจกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนซึ่งสนับสนุนสิทธาเราก็ไม่คิดว่า เขาจะเล่นอะไร แปลกๆแบบนี้ นะไปโพสต์ว่าทนาย สิทธาหรือทนายตั้มติดคุกสามเดือนใครจะไปคิดว่าเขาจะทำอย่างนั้น มันมีเหตุทำให้เราเชื่อ ทำให้เราสำคัญผิดนะเพราะฉะนั้นนะ ก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะผมไม่ได้อะไรยังไงก็ตามไปแต่ก็ต้องขอโทษนายสิทธาเพราะข้อมูลมันคลาดเคลื่อน นะเราก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการขอโทษเขานะครับที่ว่าเราเป็นไงพลาด นะครับคือเราคือเหยื่อของข่าวปลอม นะเราไม่ใช่คน ต้นโพสต์นะต้นโพสต์ของข่าวปลอมต้นโพสต์ของข่าวปลอมคือแอดมินเพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนซึ่งสนับสนุนทนายตั้มหรือสิทธาเราเราไม่คิดว่าเขาจะเล่นอะไรกันแบบแบบนี้ เข้าใจชัดเจนนะครับ นะครับนะไม่มีสบายใจได้นะครับนะเพราะฉะนั้น นี่ก็เรียนให้ทราบ จบนะเรื่องนี้ก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรกันต่อไปนะครับนอกนั้นเดี๋ยวเราก็มาคุยกันเรื่อง เขาเรียกอะไร คุยกันเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนนะฮะ